วันนี้เราจะมาทำตัวอย่างการทำ Presentation ด้วยสมาร์ทโฟนกันนะครับ อันดับแรกเลยคลิกที่ Presentation นะครับ เลือกที่ Presentation จากนั้นไปเลือก Presentation สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ เลือกที่นี่ครับ Mobile First Presentation คลิกเข้าไปเลย กดที่ลูกศรตรงกลางนะครับ มันจะแสดงได้เต็มจอ จากนั้นเราพิมพ์หัวข้อกันก่อน หัวข้องานเราวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีกับศาสตร์อื่นนะครับ เลือกที่ Text นะครับ Text เพื่อพิมพ์ข้อความ พิมพ์หัวข้อใหญ่ก่อน หัวข้อใหญ่คือเทคโนโลยีนะครับ หัวข้อใหญ่เลือกอันบนสุดเลย Add a heading จากนั้นหัวข้อรองความสัมพันธ์ของ แล้วก็หัวข้อรองอีกครั้งหนึ่งอันที่สองนะครับ Add a subheading กับศาสตร์อื่น เรียบร้อย อันนี้คือหน้าปกของมันนะครับ หน้าปก ให้เราคลิกที่ข้อความแล้วกดลูกศรสี่ทิศเพื่อเลื่อนนะครับ เลื่อน ส่วนลูกศรที่วนๆนั่นเอาไว้สำหรับหมุนนะครับ หมุน อ้าว เบี้ยว ต่อไปก็เลื่อนไป จัดวางตามที่เราอยากออกแบบ ข้อความปรับแต่งได้นะครับ ขนาดตัวอักษรก็นี่เลย จะเอาใหญ่แค่ไหนก็เลือกเอา บวกลบนะครับ หรือเลือกตัวเลขสำเร็จรูปก็เลยก็ได้ ถ้ามันไม่พอกับข้อความกรอบนะครับ ก็ขยายออกแบบนี้ รู้สึกจะเบี้ยว ยังเบี้ยวอีก ส่วนการเปลี่ยนสีข้อความนะครับ คลิกเลือกที่ตัว A ที่มีแถบสีรุ้งด้านล่าง ก็จะมีสีให้เราเลือกนะครับ ประมาณนี้ นี่เปลี่ยนสีได้แล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนสี background กัน สี background พื้นหลังนะครับ คลิกที่ background จะมีรูปภาพให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกใช้ หรือจะเป็นแบบสีทึบก็ได้ครับ สีทึบทั่วไป อันนี้เอาแบบสีทึบแล้วกันครับ เอาง่ายๆก่อน เอาเลือกสีดำนี่ครับ สีดำ ตัวหนังสือหายไปแล้ว หรือเปลี่ยนสีให้มันเห็นชัดเจนก่อน เอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีขาว ตัวหนังสือนะครับ สามารถใส่เอฟเฟกต์ให้มันได้โดยที่เราเลือกที่จุด 3 จุดข้างหลังสุดนี่นะครับ จุด เราเลือกเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ <coughs> แล้วก็เลือกรูปแบบตัวอักษรนะครับ จะมีแบบเงา มีแบบลายเส้น มีแบบเงาสว่าง เป็นนี้ไฟนีออนก็มี เลือกสักแบบหนึ่งที่เราชอบ เอาแบบมีเงาแล้วกัน ง่ายๆนะ แต่ถ้าไม่อยากใส่เลยก็เอาอันแรกครับ None ก็คือไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เอาอันที่สองแล้วกันครับ ใส่เงาให้กับข้อความ ใส่ทั้ง 3 อันเลย นี่ยังเห็นไม่ชัดนะครับ ให้เราขยายโดยเลื่อนแถบด้านล่างไป แล้วก็ลองเข้าไปดูใกล้ๆ จะมีเงาทั้งหมดแล้วนะครับ ในข้อความทั้งหมดมีเงาแล้ว จะกลับไปให้เต็มจอก็คลิกที่ตัวเลขนะครับ แล้วก็กดคำว่า Fit ก็จะกลับมาเต็มจอแล้ว ทีนี้เรามาหาภาพใส่ครับ นี่เป็นหน้าปก หาภาพใส่ก่อน ให้เข้ากับเนื้องาน หัวข้อเทคโนโลยี แล้วก็ไปที่ Photo ครับ Photo จะมีภาพให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราค้นหานะครับ ค้นหาเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำที่เราอยากจะค้นหาลงไป แล้วก็กดค้นหาเลย จะมีภาพให้เราเลือกใช้เยอะแยะนะครับ ภาพที่มีคำว่าโปรอยู่ตรงมุมขวานะครับ ขวาล่างของแต่ละภาพ อันนั้นเสียเงินนะครับ ใช้เฉพาะสำหรับแอปนี้ที่เป็นรุ่นโปรเท่านั้น ถ้าเราเอามาใช้นะครับ ภาพก็จะมี ลายน้ำอยู่ แบบนี้ครับ ภาพก็จะไม่สวย จะมีลายน้ำทับภาพไว้นะครับ เราไม่เอา วิธีลบวัตถุต่างๆ ครับ เช่น ตัวหนังสือหรือรูปภาพแล้วก็เอามือไปจิ้มนะครับไอ้ที่เราอยากจะลบแล้วก็กดปุ่มถังขยะเลยนะครับ ก็จะหายไป หรือว่าเราเอามือจิ้มแล้วก็ลากออกจากเอกสารเราเลย มันก็จะหายไปเหมือนกัน ทีนี้เอาภาพก่อน เลือกภาพ เอาภาพนี้ครับ ดูน่าจะเข้ากับหัวข้อ ที่เราจะทำวันนี้ทีนี้เราก็ออกแบบการจัดวางอันนี้ ขยายนะครับ ขยายออกมา ขยาย ขยาย เรียบร้อย จากนั้นข้างล่างนะครับ ให้ใส่ชื่อนักเรียนด้วยครับ ชื่อคนทำลากลงมา เปลี่ยนสีหน่อย เห็นชัดเจน ถ้ามันใหญ่ไปก็ลดลงครับ สัก 42ได้แล้วหน้าปก ทีนี้เรามาใส่เอฟเฟกต์ให้มันดูน่าสนใจนะครับ ใส่แอนิเมชันเนาะ ให้เราเลือกที่ข้อความก่อนนะครับ คลิกที่จุด 3 จุดด้านหลัง เลือกแอนิเมชันนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันสำเร็จรูปให้เราเลือกใช้ อันที่เป็นรูปมงกุฎตรงมุมขวาล่างนะครับ เหมือนกัน ใช้ได้เฉพาะตัวที่เสียเงินนะครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องจ่ายเงินให้เขาก่อน เราเลือกใช้ได้เฉพาะอันที่มันไม่มีรูปมงกุฎอยู่ตรงมุมภาพเท่านั้นนะครับ อันแรกเลยก็คือไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนั้นเราก็เลือกมีให้เลือกกี่อัน 1 2 3 4 5 มีให้เลือกใช้ 6 อัน เอาอันนี้ละกัน อันนี้น่าจะใช้ได้ เอฟเฟกต์ pan ครับ pan อันนี้ละกันง่ายดี ต่อไปเทคโนโลยีเอฟเฟกต์ pan เช่นเดียวกัน ไปกับศาสตร์อื่น เพิ่มแอนิเมชัน เอาแพนลงไปนี่ ไปทางเดียวกัน เอฟเฟกต์สวยงาม รูปภาพครับ ก็ไปแอนิเมชันเลย เอาอันไหนดี ลองคลิกดู เข้ากันไหม เอาแพนแบบเดิมก็ได้ อันนี้แล้วกัน ไวดี แล้วก็ข้อความ ก็เลือกแพนเช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะลองเล่นดูนะครับ วิธีลองเล่น ที่ลองเล่นเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เราทำไป คลิกที่ลูกศรแชร์ข้างบนนี้ครับ แล้วคลิกที่ Present นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Present สีม่วง ก็จะเห็นแล้วว่าเอฟเฟกต์เราเป็นอย่างไร คลิกที่จอสองทีนะครับ แล้วกดลูกศรตรงมุมขวาล่าง มันก็จะออกจากการนำเสนอนะครับ อันนี้จบนะครับ ทำหน้าปก แล้วก็การเคลื่อนไหวง่ายๆ นะครับ